Only at Home Pro สวัสดีค่ะ วันนี้ Home Pro จะมานำเสนอถังขยะ 45 ลิตร ACCO SOJI RU0309 และ 35 ลิตรค่ะ ACCO SOJI B089 ค่ะสำหรับรุ่น 45 ลิตรตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับขาเหยียบ สามารถเหยียบใช้งานได้ และฝาบนแบบนี้ค่ะ ด้านในจะมีช่องแยก 2 ชนิดค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ค่ะ แยกประเภทขยะ ขยะอันตราย ขยะรีไซเคิล ขยะย่อยสลาย และขยะทั่วไปค่ะสำคัญเลยตัวนี้นะคะ มีพร้อมฝาปิดทำให้ป้องกันกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เล็ดลอดออกมาด้านนอกด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเหมือนกันเลยที่แตกต่างกันค่ะ รุ่นนี้จะไม่มีขาเหยียบ แล้วก็ใช้การเปิดรวมไปถึงตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะในการเปิดฝา และที่สำคัญค่ะทั้ง 2 ตัวเนี่ยรองรับน้ำหนักได้อย่างตัวนี้นะคะ 45 ลิตร และตัวนี้ค่ะ 35 ลิตร สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย เพราะว่ามีล้อค่ะสำหรับใครที่สนใจจะซื้อนะคะถังขยะ 45 ลิตร ACCO SOJI RU0309 และถังขยะ 35 ลิตรค่ะ ACCO SOJI B089 สามารถสั่งซื้อได้ทาง Home Pro ออนไลน์และ Store Home Pro ทุกสาขาค่ะ